น้องหวาน
ตบก่อน
เข้านรกไปแล้วเออ
น้ำหวานลงนรกไปแล้ว
เออเออเป็นงี้นี่เอง เข้าไป
ไม่ออกเลย
อะไร
อ่าสังงั้น
อะไร
ยัง
อะไร
เข้ามายัง
เข้ามาไหน
โรค
อ้าวหวานไม่ได้อยู่ในนรกไหมเหรอ
ไม่เห็นนะนี่ใครนี่ชื่ออะไร นี่ชื่ออะไร
หวานอยู่ไหนก่อน
นี่ชื่อเมย์เหรอชื่อเหมียวเหรอนี่ชื่อใคร
หวานอยู่ไหนก่อน
อุ้ย
ไง
อุ้ย อุ้ย
อ๋อแล้วเข้าไปนรกตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่เห็นบอกเลย
ชื่อเหมียวเหรอชื่อ อะไรเนี่ย ไหนไม่ไกลหรอ ไม่เห็นไงไม่มีคนทำทางเดินไว้ตรงนี้เหมือนมีคนเคยมาแล้ว
ใช่ คนคนนั้นก็คือ
เดิน เออเดินเจอจี
อ้าวหวานเขาอยู่ในนรกแล้วไหน
จะไม่เห็นชื่อเขาได้ไง
เพราะไอ้หวานตกลาวา
ได้หรือเปล่าเห็นชื่อเขาไหมเนี่ย
เขาอยู่หน้าประตูเลยเนี่ยหวานอะไรอยู่ไหน
ไม่เห็นชื่อ เธอหันมาสักนิดนึงเขาเห็นเธอนะ
เขาก็เห็นหวานหวานก็ลงมาดิ
เขาเดินมาเดี๋ยว
หวานน่ะลงมา
เพียงแค่เธอหันมามองกัน
ใช่เธอ
หวานน่ะลงมา
มีทางที่ให้เขาลงไปไร้สาระ
หวานเราต้องลงมา
ทางลงไป
เธอจะรู้และจะเห็นแววตาอ้อนวอน
ได้โปรดพูดความจริงจะได้ยินแล้วเขาจะไปที่จะได้ไม่ใช่แบบ
บอกมาฉันจะไปแล้ว
เฮ้ย คือเวลาแบบอยู่ในเกม Minecraft แล้วเจอเหวลึกๆโคตรกลัวเลยอะแต่ว่ากูไม่ได้กลัวความสูงนะกลัวกลัวตกอะตกแล้วตาย อารมณ์ประมาณ
เจอเหว
เออเนี่ยเวลาไอ้สูงสูงอะขนลุกทุกที่เลยน่ากลัวมากเลยอะ
เจอเหว
เอ่อ หวานเขาเราว่ากลับบ้านกันดีกว่า รอมากันพร้อมค่อยมาสำรวจนรก
อืมใช่ เขาเนี่ย เขาเจอไอหมูอะ
ฮะ
เจอไอหมูที่มันถือ
เตรียมอาหาร
หวาน
ถือ
กลับลงมาเดี๋ยวไปหยิบกล่องกระดูกแป๊บนึงนะจะได้ทำอาหาร
ตั้ง
แต่จะลงไปไงวะ
ทำ
เอ๊ะมึงมีแผนลงไปไหม ฮะ
แผนคือกระโดดไงเอิร์ธอะ
เอ่มกระโดดเราตายนะเอิร์ธ
ขุดลงไปเดี๋ยว
ขุดลงไปข้างล่างเป็นเหวขุดลงไปมันทะลุเลย เหมือนมันเป็น
เหว
เหวแบบอะไร
ไม่กลัวไม่
ทา
ทาง
ชอบ
นี้
นี้
อ่ะ
ทานี้
นะ
อันนี้ทางขึ้น
ลงลงไปหากระดูกกับเพื่อน
เอิร์ธพูดไม่ชัด
ทางนี้เหรอทางนี้เหรอมาทางนี้ได้ละ
วางน้ำไม่ได้นะในนรกอ่ะ
ทางนี้เหรอ ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ใช่
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูรอดแล้วแต่กูตาย the fuck bro
จบละ
ไม่ตกเว้ยตกลงเหวอ่ะ
ที่จริงอ่ะรอดแล้วแต่เขากด W เพราะ panic
น่าสงสารจริง
อย่างน้อยก็รู้ว่ามันกระโดดลงไปได้ อ่ะ อ่ะกระโดดลงมาเลยเพื่อนแค่เสียเลือดนิดหน่อย
ๆโดดลงไปตรงไหน
โดดลงมาแบบนี้เลย
หนึ่งในพวกเธอ ไม่ยัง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 
เหรอเอาจริงปะเนี่ยได้เปล่า ถ้าได้เดี๋ยวกระโดดลง
ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
กระโดดลงไปเอาจริงเหรอจริงปะ เอาจริงนะเนี่ย
อืมอ่าหวานเชื่อว่าหวานคิดว่ากระโดดลงมาแล้วมีชีวิตไหมอะ
ไม่กล้า โอ้ยไม่รู้อ่ะเลือดเต็มแต่ว่าไม่รู้อ่ะ กลัวจริงจังนะเนี่ยเจนนี่เดี๋ยว เฮ้ย เออโดดลงไปได้ไหมอ่ะสรุปอ่ะ
มันไม่ตายหรอก
อ่าห้าสิบห้าสิบ
จริงเหรออุ้ยโคตรน่ากลัวเลยอะไรเนี่ย
มันไม่ตายหรอกหวานเชื่อกู
มันพักแบบเนี้ยมันก็น่ากลัวเลยอ่ะอยู่ในยืนอยู่บล็อกเดียวแล้วแบบ
มันไม่ตาย
ก็โอเคกูกระโดดไป อ่ะ ไม่ตาย
ไม่ตายกินข้าวด้วย โอเคเราเจอกระดูกสักทีโอเคหวานเรามาทุบกระดูก
อืมอ๋อ ซันนี่
ฮะ
ซันนี่หาอันนี้เหรอ
เออใช่
มันก็มี
เอ้าแล้วทำไมไม่บอกกันใช่เฮ้ยแก๊สแก๊สแก๊ส
แก๊สแก๊สแก๊ส
มีเป็นแบบนี้เลยข้างบนอ่ะ
โอ้ยเฮ้ย
ข้างบนมีนะ
หวานมีข้าวป่ะเขามีข้าวแล้วอ่ะ
เม เมทำไม
จัมบูสโอเค
เอาไปเดี๋ยว ให้ไปหาตรงไหนอะ
ฮะ อ่าเขาอยู่ในรูเนี่ย
แล้วเขาจะไปหาทางโน้นเนี่ย
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวทำทางขึ้นไป
นี่ไงเนี่ยเขาลงมาแล้วไม่ต้องละ เนี่ยเขาลงมาแล้วไปไหน
เอาหวานก็ต้องขึ้นมาอยู่ดีไหมมันก็ต้องมีทางขึ้นไปอยู่ดีอ่ะ
ก็ได้
อ่า หวานแล้ว ก่อนนะ
ไป
ข้าว นี่มันปลายังไม่ได้ทอดอ้าวทอดแล้วนะ
เดี๋ยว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  หยุด
อ่าเขาว่าเก็บแค่หกบล็อกก็น่าจะพอแล้ว
จ้ะ
เฮ้ยมันเริ่มยิงแล้วหวาน
ต้องใครอ่ะใครยิงอ่ะ
แก๊สแก๊ส
ใคร ไปไหนอ่ะ
มันอยู่ไหนไม่แน่ใจเฮ้ยหวานหวาน หวานหวานฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
สเกเลตันก็อยู่ สเกเลตันตาย
โอเค เขามีข้าวแล้วทำทางให้แล้ว
อะไรนะ
โอเค เฮ้ยตรงนั้นมันป่าแดงเจอป่าแดง
ขอบคุณนะ มักมักอะไรนะ
หวานป่ากลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
สักพักตายแล้วซันนี่ก็บอกว่าไอ้เวรเลย
กลับบ้านหวานกลับบ้าน
นี่ก็จะด่า ไอ้เวร
กลับบ้านนี้จะได้ไม่โดนแดดไป
เธอจะด่าเขาจริงเหรอ
ไม่หรอกไปกลับบ้าน อยู่ไหน หวาน กลับบ้าน
เอ๊ะ กลับไปยังไงอ่ะ
คือหวานอยู่ไหนก่อนอ่ะกลับมากลับมา
แล้วก็กลับไปยังไง
ก็นี่ไงมันมีทางขึ้นนี่
ไปตรงนู้นไปตรงนู้น
มันไม่มี ข้าวแล้วอ่ะ
Yes, yes.
ชิบหายแล้ว
เอามามาเอามาเอาสิมาเอา
Yes,
อ่าขึ้นมาดิ
เหลืออันเดียวนะอันสุดท้ายแล้วนะเอาไปเลยอ่ะไอเอิร์ธมันโยนสาหร่ายลงมาให้นะ
ฮะ
สาหร่ายลงมา เฮ้ยกูกลัวไอ้เหี้ยเหี้ย กลัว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 เฮ้ยเดินไปไงต่อเดินไปไงต่อ
โอเค ก็ขึ้นไปอ่ะกด control กด control
เดิน อย่าพุ่งอย่าพุ่งอย่าพุ่ง
แล้วกระโดด
อันนี้อย่าผลักนะ อย่าอย่าอุ้ย เออ
ขึ้นไปแบบไม่โตกรอขึ้นไป
yes, yes, yes.
ทำไมวะทำไมทำไมในโลกเกมกูถึงกลัวเลยว่าในโลกความเป็น
มา เฮ้ยไอ้เอ้ยมันเก็บ Ender Pearl อยู่เหรอ
โลกความเป็นจริงไม่เห็นกลัวเลยมากลัวในโลกเกมทำไม
ไม่มีใครรู้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยซันนี่ซันนี่ซันนี่
ในชีวิตจริงมันก็กว่า อะไรขึ้นไปเลย
เฮ้ยมันจะตกปะ
ไม่โตขึ้นไหม หมาน ไปเลย
กลัวกลัวแป๊บนึงกลัวจริงๆไอ้บ้า เฮ้ยเออเนี่ย
ไปเลย
โอเค ไปไปเลยไปเลยเพื่อนไปได้เลยไปได้เลยกูนั่งไป
ไอ้ยอย่าพักกันอย่าพักกัน อืม ไปวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย ไอ้เย้
ไม่ใช่หรอ
กูบอกแล้วอย่าพักกันแม่งกระโดดตก
ทำไมนี่ทำไมทำอย่างเงี้ย
ไม่หวานอ่ะผลักมันตกเมื่อกี้
หรอผ่านตอนไหนใช่หรอผ่านเขาโดนเหรอ
ใช่ มันยืนมันวิ่งมาหลังหวานอะแล้วมันก็โดนหวานชนแล้วมันก็ตกไปเลย
งั้น
แต่กูไปเก็บของให้มึงกูขอโทษกูจะไปเก็บของให้มึงทำไม
มาเพื่อน
เออขึ้นมาหวานกลับบ้านดีกว่าปะ
กูไปด้วย
ทิ้งมันไว้
ของมึงอยู่ไหนกูเว้ยเว้ย
หวานกลับมาอยู่ไหน
เพื่อนกูมีข่าวดีว่า
ตีอ่ะ
skeleton วิ่งอยู่ข้างล่างบ้านกู
พี่โดนอะไรตีอ่ะ
เองกลับบ้านมามัน เออเร็วขึ้นมา
ให้เออมันจะมาเอาของอะไรอ่ะให้มันมา
ไอ
เอาแล้วมึงจะไม่กลับมาหรือไง
เอาของคนเดียวเหรอ
เตรียมอาหารอยู่
ก็ ไม่เป็นไรหรอกเราลงไปแล้วก็ไอ้ดีเปล่าๆอยู่ในนรกมันในนี่ได้ไหมมันไม่ต้องนอนแล้วเสียงมึงไม่ได้ยินเสียงมึงอะมึงพูดอยู่ปะ หวานอยู่ในนรกหวานเอ้ยเข้าไปก็ได้เข้าไปก็ได้
เออมาเอาของคนเดียวเหรอ แต่เขาเป็นคนผลักมันตกนะ
อืม
นี่เขาไม่ผิดนะ เอาของให้มันไป
ลงไปเดี๋ยวมันแย่กว่าเดิมขึ้นมาทำไม
ดูได้
อะไรกันไหม
โอ้ยรอมาเร็ว
ครับ
อะไร
ไม่ครับ
ไอ้
ไหมครับ
ไอ้ล้อมเราจะมาซัมสตองกันเข้ามาเร็ว
ต้องคืออะไรวะ
กำไรอะเพื่อนมาทำกำไร
โดน
เดี๋ยวเขาไปขอกินข้าวก่อน ตกปลาด้วย
กินเข่าทำไม
กินข้าว ตกปลาด้วย
ตกปลา เอ้าตกปลาทำไมตอนนี้
ไปล้อม ไปล้อม
อ่าโอเคอ่ะกูทำเล็กเทิร์นและหนึ่งอัน
อืม
โอเคของเราครบแล้วไปไปวิลเลจกันเพื่อน เสบียงครบแครอทนิดนึง
ใช้บล็อกม่วงหนึ่งอันแล้วอะไร
อ่าไม่ใช่บล็อกม่วงคริสตัลเว้ยคริสตัลเป็นแบบเนี้ยหน้าตาแบบเนี้ย มองกู นี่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 
อ๋อ
ให้ใครใส่เกราะทองมายืนข้างหน้ากูนี่
แบบแบบเดิมกับตอนนั้นเหรอ
เออแมปเดิม
อะไรนะ
แบบเดิมเหรอไอ้ซีที่เหี้ยนั่นน่ะ
ใช่
ใช่
อ่ะกูกูมีรองเท้าทองกูใช้นี่แล้วกันไปไปกันเพื่อนโอเค
เออซันนี่เราจะไปไหนกันมะ
ไป ไปทำสต้องเพื่อน
สต้องคืออะไร
เงิน
ต้องมันแบบ
ไป นั่งนั่งเรือกัน มาเร็ว
หาที่ยืนแล้วโอเค
ไอ้กูกูขี้เกียจกลับกูไปพลนั่งดีกว่าจะไป
จัดมาเลย
ไปพลนั่ง
เรือคนอื่นมันไม่เท่นี่เรือสีดำ
เฮ้ยตีกูอ่ะมึงตีกูอ่ะมึงตีกูอ่ะ กูปรับเป็นเนผ้าอยู่ตีมึงไม่โดน
นะ
เอ๊ะเอ๊ะโดนตีไป ไป อ่าเราต้องไปพิกัดพันสามมันต้องไปทางนี้ ไม่ใช่ติดที่อะไรนี่ ติดที่อะไรติดเรือมึงเหรอ เอ๊ะมึงมาชนเรือกู
ใช่
มาตามมา พร้อมกันยังเนี่ยแต่ยังไม่ครบ
ไปก่อนเลย
ครบเลยใช่ไหม
อืม กูสปีดโบ๊ทนรกอยู่ละ
เพิ่งดอกมาใบเดียวกูอยากได้อีกอะ
เฮ้ยเราถึงวิลเลจแล้ว เออดีวิลเลเจอร์
อยู่อยู่ว่ามันตกลงกัน
มาเป็นคนปลูกข้าวให้หมดเลยพวกมึงอ่ะ
ถ้ามีแล้วเอาโกเลมข้ามด้วย
เฮ้ยเอา
เนี่ย
ทำไมไม่เอากระดาษมาขายบ้างอ่ะ
เอามาให้แล้วนี่ไง
เรา กระดาษเรา
หยิบ
จะเริ่มโครงการ
หยิบมาให้แล้ว
จะเริ่มโครงการค้ามนุษย์ยัง
เฮ้ยมันจะมืดแล้วมันมันแย่งมันนอนกัน
การค้า
แย่งบ้านมันนอน
ไม่เอากูมีเตียงสนาม
มันใช้เลยเพื่อนถ้ามี
เฮ้ยมีแมวด้วยซันนี่
อยู่กลางทะเลอ่ะ
อ่า อ่า อะไรนะ
มาแวะปั๊มได้แวะปั๊มได้แวะปั๊มได้อ่ะนอนยัง
แมวด้วย
หาเตียงแป๊บไม่เอาไม่เอามันนี้มีมีคนมีคนอยู่แล้วไม่เอา มีคนอยู่แล้วเหมือนกัน มีคนอยู่แล้วอีก
อ่านอนนอนแล้วนอนแล้ว
เออนอนกับ เอ็น พี ซี ก็ได้วะ
อืมแวะปั๊ม
เฮ้ยนอนนอนกับเด็กอากูยาว
ก็
อืม
ไม่ต้องแวะก็ได้เนี่ยเออแต่ช่างเถอะมา
วัดอะดิว
เมื่อกี้ได้ยินเสียงแมวร้องด้วย
โอ้ยปวดหลัง
มีแมวตัวหนึ่งอะ
มาเรามาค้าขายกันแป๊บนึงมี
ไอ้เหี้ย
lectern อันนึงใส่ก่อน
เอ้ยทำไมไม่ทำประตู Nether ไว้จดพิกัดไว้ดิ
เออ เราไม่ obsidian
วิลเลเจอร์ปิดประตูปิดประตูใส่หน้ากู
จดพิกัดหมู่บ้านไว้ดินะ
โอเค ไอไอลอมมามามาแบ่งปันข้าวแล้วมาขายกันมา
จดไปแล้ว จดพิกัดหมู่บ้านไปแล้ว
เอออ่ะ
ถ่ายอะไรอ่ะ
ขายข้าวเอาไปหนึ่งสอง อ่าไอมอนนัดอยู่เนี่ยไอมอนนัด
ไอ้ไม่คัเอาไม่เอาไปคับขนมปังเด็กกันไว้
เอิร์ธ เฮ้ยเราทำสต็อกมากกว่าแดกเอง
ให้แลกเป็นอะไรอ่ะ
แลกเป็น emerald
วัยรุ่นมาเอาอะไร
ตัวไหนไม่ขายข้าวอย่าไปแลกกับมันนะ
แลกมาแล้ว
เติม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 
โอเคทำให้มันเป็น master แล้วไปมี lectern คนหนึ่งไหม มีตัวไหนเป็นรับอาชีพ lectern ยัง
เอาเล็กขึ้นไปวางหน้ามันเนี่ย
เนี่ยวางแล้วนะ น่าจะไม่มีอาชีพน่าจะไม่มีคนไหนว่างอาชีพอ่ะ
ก็ทุบทุบที่ทุบที่ทำอาชีพมันดิ
มึงจูจีการมาขายของก่อน
นะเดี๋ยวตัวก่อน เอ้ยสตองไอ้เหี้ยนี่ขาย potato ไม่มี potato ให้มึงหรอก
นี่ไงแล้วโกเลมแล้วโกเลมไม่เจอ
โอ้ครับครับ
ทันนี่ทันนี่ตัวนี้ทันนี่เออตัวนั้นแหละ
อ่าเข้าหมดละเหลือแปดอันมันอ่าของกูเหลือแปดอัน
ไอ้ข้าวกูเหลือสิบแปดอันเอาไปทันนี่
อ่ามา
เห็นไหม
ที่นี่
ได้ความกินพายมาด้วยแหละ
โอเค แล้วเก็บ emerald มาขายเป็นซื้อเป็นหนังสืออ่ะ ตอนนี้ emerald กูมีสิบเจ็ด
กูมีสี่ก้อนเอาไปก่อนเนี่ยนี่
กูใช้มันเราพยายามจะอัพไอ้นี่ไปอัพไอ้ตัวมาสเตอร์
เดี๋ยววะซันนี่อยู่ไหนวะ
อัพไอ้ตัวเป็นไทย แล้วเป็นไรอ่ะ
นี่ ช่วยกูด้วยไอ้
มันอยู่ไหนอ่ะ
ซันนี่เอา emerald ไหม
อะไรนะ
emerald ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยหันหลังหันหลังเฮ้ย
อ่าโอเค
เอออยู่ไหน
อ่า
ที่รักเกอ
สวยสวย
ไหน lectern นี้อยู่ไหนอยู่นี่ใช่ไหม เออเฮียมันขายกระดาษงั้นเปลี่ยนอาชีพมันงอนให้มันได้ enchant สักหนึ่งเล่ม ฝาก ใส่ อะไรนะ
เออมึงหา mending หน่อยซันนี่
ไอ้เหี้ย mending อุปกรณ์ยังไม่ดีพอเลยใช้ mending เฮ้ย protection ไอ วี ใช้สี่สิบแปด emerald บ้านะไม่เอา หรือเอาดี
นี่เราต้องทำการค้ามนุษย์แล้วเว้ยถ้ากูจะแลกอย่างเงี้ยหาอย่างงี้หาไม่เจอหรอกเชื่อกู
ไอ้เหี้ยนั่นน่ะดิ กูว่าทำฟาร์มทิ้งไว้แล้วกันไม่ได้เอา seed มาไอเอามายี่สิบสี่อัน
Protection สี่ เอาวะ
เชื่อกูแต่นี่มันต้อง
Protection สี่มันขายเท่าไหร่อ่ะ
อืมสี่สิบเจ็ด
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเจ็ด
กูมียี่สิบหกอะรวมกันเราได้เท่าไหร่
เจ้า protection เหรอ
ไม่รวมกันเราได้เท่าไหร่นับก่อน
มีอยู่สิบเก้า
กูมียี่สิบหก
ไอ้เหี้ยซันนี่เราต้องได้เวลาค้ามนุษย์แล้วแหละ
รวมกันเราได้เท่าไหร่ไอมอนมีเท่าไหร่ มอนพูดอยู่หรือเปล่า
ไม่ อ่ะพี่บอลกูแตก
ไม่นะ เอาดีไหมเนี่ย
ไม่มี iron golem ด้วยซันนี่ตัวหนึ่ง
เอ้ยลองกินข้ามันข้ามัน โอ้ฆ่าให้ ผู้เชี่ยวชาญ
อยู่อยู่กลางหมู่บ้านเลยตัวนึง
สักพักมันหันกลับมาต่อยมึงอะ เออได้เหล็กแล้วได้กี่ก้อนแล้ว
สามก่อน
เออ
สวย
protection ไปไหนแล้วเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่
อ๋อไอเอิร์ธกำลังพยายามจะฆ่าไอ้นี่ไอ้นั่นโกเลม
อ่ามึงต้องต่อบล็อกขึ้นไปสามบล็อกอะมึงดู
ไม่มันอยู่ในบ้านไอเอิร์ธแอบอยู่ในบ้านแล้วตีอยู่
เออ strategy ใหม่
อะ
The coconut nut is a giant nut. If you eat too much, you get very fat. Now, the coconut nut is a big, big nut, but this delicious nut is not a nut. It's the cocoa fruit. It's the cocoa fruit of the cocoa tree. Of the cocoa tree. From the cocoa palm family.